Why, បានមកគុណក្នុងសទ្ធា ไม่ร้องเพลงอะไรอ่ะ่ต้องกันเนคะกฆันขอให้เริ่มไอ้ริชันมึงกล้ายาบใครวะไอ้สซริชันมกล้ายามทาไมถึงทำกับฉันได้ดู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 เธอทํายอะเยเยอยอทําไมถึงทากับฉันได้ยอยอเยอย bom そうで いいじゃ บนบอลคุณนาไล์แต่ทิกต้องโ่อพี่แอนนะนี่คุณนาค่ะถ้าอย่างนั้นนะถ้าคุณนาร้องแล้วมาไออย่างเงี้ยมันเสียเพลงเขาดังนั้นคุณนาร้องเลยเดี๋ยวผมไอแทนได้เหรอได้สิทำไมเดี๋ยวลองดูมองหน้าตาอ้างบานไอเมื่อวานเคยไม่ยไอแต่งก ไม่มีใครบังกูร้องแล้วไอ้ใพ่อของมึงร้องอีกมันไอ้กูร้องนั่นร้องเลยเหรออ้าวไอ้เฉินได้เดี๋ยวเจอครูมึงเดี๋ยวมึงไม่รอดสติพิฆาต้องสติพิฆาระวังโัวนะสามา ทิ้งดาและก็กลัไไปต้งแน่จริงก็ <t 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 ้อมออเฮสุรเสียง่าเสียงร้องไว้ทำให้ล้งต้องหยุดยั้งเสียงุงไทย ช่างก็บเฮ้ครัเมื่อครู่นี้เจ้าร้องหรือเปล่าเปล่าพี่ครับใช่เสียงเจ้าหรือเปล่าไม่ใช่พี่ครับไหนร้องให้ฟังหน่อยสิมันจะดีเรอฟ้าบาทบอกให้ร้องไลย้ายไม่ใช่เลยแล้วใครวะน้องพรเพคะเจ้าร้องหรือเปล่า ได้ยินไหมเมื่อคืนนี้ได้ยินไหมฉันได้ยินแหววแหววใช่ไหมแวววไหนลองร้องให้ฟังหน่อยสิให้ผมชิลล์เหรอไอ้คะเออขอให้ร้องก็ร้องเถอะบอกให้ร้องไงอ๋ออุ้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋นเข้าใจอะไรผิดไปเด็กก็ให้ร้องอะเขาให้ร้องไว้เนี่ยเสียงเนี่ยเราไปไปเทียบว่าใครร้องมันคือกันหรือเปล่า ึงร้องเงี้ยมันร้องตัวอย่างแล้วก็องไม่บอกให้ร้องไว้บอกให้ร้องก็นึกว่าร้องแบบนี้มึงไม่เข้าใจผิดมึงไปร้องนี่หรือมึงไปร้องกับใครมาร้องกับตาป๊อกมานานเังเนี่ยนานเังเนี่ยก็เมื่อวานนี้แหละเมื่อวานนี้เมื่อวานไม่ใช่ที่กูบอกว่านานไม่เนี่ยคือพ่อกูขึ้นเตียงนานไหมบอลี่ไม่วานนะ ไม่มีใครร้องใช่ไหมไม่มีเพื่อไะอไจะับปไมไว้หนุมค นนี้คุ้นๆเหมือนเคยได้กลิ่นที่ไหนมาก่อนลเพึงลำพันอยู่คนเดียวเพราะเป็นอะไรอ,อกลิ่นเหมือนน้ำซุปมาล่าอเอ๊ะจะใช่หรือไม่ชื่นใจจริงๆ หน้าลิ้มร้องอดใจไม่อยู่เราควรจะแบบมันกินได้ที่ไหนล่ะกินไม่ได้หรอกินไม่ได้ต้องเอาไปต้มไ่สุกก่อนค่อยกินอะไรมันไม่ใช่ของเกินอะไรอ่ะมันเป็นเครื่องประดับอ๋อทำไมปันนดีเลยจังมึงอยากจะ ก็ดีฝ่าบาทจะถามก็ถามจะนัดก็นัดหน้าเวทีไม่รู้ไงว่าน้องพรเขาตึงขนาดไหนอะไรตึงหออยากจะเข้า,าไ,ไปดมที่มือมวยผม คนเดียวอย่าให้มันดิน้นอย่าให้ดิน้นมึงจะดิ้นทำไมดูสุริชันกูดีแล้วเราไม่อ่ันปักใจเชื่อได้ว่าสุริชันจะเป็นชายมีอยู่ทางเดียวแต่จะต้องตามจากตัวเจ้าเสือไปได้เราจะได้รู้ความจริงว่าสุริชันเป็นหญิงหรือว่าเป็นชายกันต้่ในยื่นราดดตาวาอยากจะรู้